สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับ มวยไทยเจ็ดสีครับในช่อง YouTube นะครับซึ่งจะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องครับทุกๆวันครับสำหรับวันนี้ครับมาดูโปรแกรมนะครับการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ สำหรับคู่มวยนะครับประกบไว้น่าสนใจทีเดียวครับคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่าง เหล็กไหลชอประดิษฐ์นะครับ พบกับเกาะสมุทรเจ้าทะเลทองในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สอง ขุนพันธ์เกียรติเจริญชัยพบกับแสงเทียน สอ สอนศิลป์พบกันที่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สามนะครับ ลุงเพชรเพชรเจริญพบกับก้องเกียรติทอพาสี่เก้าพบกันที่หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับซึ่งเป็นอดีตแชมป์ปูนเสือกันทั้งคู่นะครับ สำหรับคู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่าง รถเหล็กเจ้าทะเลทอง พบกับสึนามิชอชัยวัฒน์พบกันที่พิกัดนะครับ เจ้ารถเหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์สึนามิหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เจ้ารถเหล็กต่อให้สองปอนด์ครับมาดูฟอร์มหลังของนักมวยทั้งสี่คู่กันนะครับ คู่ที่หนึ่งครับ เหล็กไหลชอประดิษฐ์ครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมอาจจะช้ากว่าครับแต่ได้ใหญ่แน่นอนนะครับ สำหรับฟอร์มหลังครับเสมอเสือเล็กเกียรติเจริญชัย สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมาขออภัยครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชนะคะแนนโจโฉทอพาน สี่สิบเก้า เมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีวิถีไทย แพ้คะแนนเพชรทองไทยเกียรติเทวฤทธิ์ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนเกาะสมุยเจ้าทะเลทองครับหรือชื่อเดิมว่าเพชรนำชัย สอประกายเพชรหรือสิทธิสารวัตรสามารถนะครับหนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ สำหรับฟอร์มหลังนะครับชนะ เค ที โอ ยกที่สี่เพชรสุราษฎร์ ทอแสงหิรัญ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสุราษฎร์ชนะน็อกยกสี่มังกรทองโกวิทหัวไทย ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสุราษฎร์ แพ้คะแนนแสงเทียนน้อย สอสอนสิงห์ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชนะนอกยกสี่ณรงค์ชัย ปชัยวัฒน์ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ไฟสุดท้ายแพ้คะแนนแสงเทียนน้อย สอสอนศิลป์ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี สำหรับมวยคู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างขุนพันธ์เกียรติเจริญชัยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ เป็นมวยเข่าขยันเดินบี้ตีในลัดเตตีเหนียวนะครับเตะเจาะยางไปเรื่อยครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธไม่เอาเปรียบคนดู สำหรับฟอร์มหลังครับชนะคะแนนขาวผ่องเล็กชอโคโยฮะอิซุสุ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ลุมพินี แพ้คะแนนเพชรมณีศิษย์สารวัตรจี สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนแสงมรกตศักดิ์ปลายพญา สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดกระบี่ ไฟสุดท้ายครับแพ้คะแนน เค ที โอ ยกสี่ ปืนกลไฟ วอจักรพันธ์นะครับวอจักรพันธ์ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับคู่ชกนะครับแสงเทียนน้อยสอสอนสิงห์ หรือว่าสอชัยสิทธิ์นะครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ ฟอร์มหลังครับชนะคะแนน มหาเพชร เพชรมหาพรหมนะครับ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ ชนะเพชรนำชัยเจ้าทะเลทอง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชนะคะแนนดาราเดช วัดฮอลลีวูด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ไฟสุดท้ายครับชนะคะแนน เกาะสมุยเจ้าทะเลทอง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับคู่ที่สามถือว่าเป็นคู่ฮอตนะครับร้อนแรงมากในช่วงนี้นะครับ ลุ่งเพชรพรเจริญ พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เป็นแชมป์ปูนเสือตัวที่ สิบสาม ครับเป็นเสือตัวล่าสุดครับเป็นมวยตัวเล็กใจใหญ่ครับขยันออกอาวุธครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับได้ความสดความห้าว ฟอร์มนะครับการชกนะครับชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์ศิษย์สารวัตรเสือเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคู่ชกนะครับบุญหลายศิษย์นายกจงนะครับซึ่งถูกไล่ลงในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนหนึ่งพิชิตสอศักดิ์มีชัยครับ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ชนะยอดกฤษดาลูกเหนือปัตตภี เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ไฟสุดท้ายครับเป็นไฟชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ ชนะ น็อกยกที่สองครับสิงห์พรชัยนะครับสสริญญา สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีครับสำหรับคู่ชกนะครับ เป็นก้องเกียรติทอพาน สี่สิบเก้า นะครับหรือว่ายอดเซียนนะครับต่อบ้านตาล หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เช่นเดียวกันครับเป็นอดีตแชมป์ปูนเสือตัวที่ สิบเอ็ด นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับกระดูกดีนะครับแต่ต่อยกลางวันก็มีแผ่วอยู่บ้างนะครับ มาดูฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนกวางเงินครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง แพ้คะแนนตลาดแสก แพ้คะแนนตลาดแขกศักดิ์สำริดนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนวีรชนทอเทพสุทิน สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดเชียงราย แพ้คะแนน เพชรบุญเลิศพิทักษ์ป่าผาแดงครับ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดชลบุรี สำหรับมวยคู่เอกในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างรถเหล็กเจ้าทะเลทองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับ ต่อน้ำหนักให้คู่ชก สอง ปอนด์นะครับ ฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนขุมทรัพย์สสุวิทย์ยิมครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ที่จังหวัดสุราษฎร์ ชนะคะแนนกล้าศึกมีณโยธินครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ปัตตานี แพ้คะแนนยอดบัวงาม เอส บี พี คาเนสเวิร์ก ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่จังหวัดสุราษฎร์ ชนะนอกยก สี่ เสมาเพชร สชวริต สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสุราษฎร์ ไฟสุดท้ายครับ เสมอฉลามทองสิทธิ์ปานนท์ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสงขลา ส่วนคู่ชกนะครับ ซึนามิชอชัยวัฒน์นะครับ หรือว่าสอทนะครับ สทชัยวัฒน์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ วันนี้ได้น้ำหนัก สอง ปอนด์ครับ เป็นมวยหนุ่มห้าวเข่าในเหนียวแน่นครับ ได้ฉายาว่าไอ้ขุนเข่าทะเลโหดนะครับ ชนะคะแนนมังกรหยก พอบุญศิลป์ครับ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมา ชนะคะแนนลุ่งตะวัน ศิษย์อาจารย์บุญชอบนะครับ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมา ชนะคะแนนเรือเอกทอเทพสุทิน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนฟ้านำชัย ปมงคลทรัพย์ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นการแพ้พลิกนะครับ ไฟสุดท้ายชนะคะแนนเสือสมุทรเกียรติเจริญชัย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับ ท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube ของมวยไทยทีเด็ดนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่เว็บไซต์มวยไทยทีเด็ดนะครับ ท่านเข้ามาใน Google แล้วพิมพ์คำว่ามวยไทยทีเด็ดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ด้านในก็จะมีคลิปวิดีโอให้ท่านได้ดูเปรียบเทียบนะครับ ฟอร์มหลังต่างๆของนักมวยได้นะครับ คลิปจะอยู่ด้านหลัง รายชื่อของนักมวยนะครับ สนใจนะครับหูนะครับช่วยนะครับในการดูมวยให้สนุกนะครับ สมัครที่มวยไทยทีเด็ดนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เราเน้นมวยมวยมาสู้รู้วงใน เล่นมวยแพ้ให้ได้ตังค์ครับ ต้องฟังมวยหู มวยไทยทีเด็ด ขอบคุณครับ